สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกพระอาทิตย์มาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ25เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาวนะคะ12เซนติเมตรค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าไว้ด้านบนนะคะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนนะคะ ต่อมาเส้นที่2จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนนะคะ เอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่3จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราพับลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้าน ให้เราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากทางด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายให้เราสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะลงมาด้านล่างค่ะ แล้วเราก็บิดปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวา หลังจากนั้นให้สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นนี่นะคะทะลุออกมาดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะให้พับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นบิดปลายริบบิ้นมาทางขวา เราก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นก็ชี้ออกไปทางขวามือค่ะ ดึงออกไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นพับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกไปทางขวามือ ดึงออกไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่เราจะทำก็คือเส้นอยู่ทางขวามือ นะคะ เราก็จับปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้ายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้บิดปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงกลีบดอกนี้นะคะเนี่ย ใต้ล่างกลีบดอกนี้ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยค่ะ เส้นต่อมานะคะ เส้นที่เราจะทำเส้นต่อมา เราจับตั้งฐานให้ชี้ไปทางขวานะคะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้าย พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ และสอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่เราจะทำนะคะให้จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้มาทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นให้จับปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะจับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้มาทางขวามือ พับเส้นริบบิ้นกลับมาทางซ้ายค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมานะคะเป็นการตัด สองเส้นคู่แบบนี้เราตัดเฉียงเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ